เราจะมาทำเมนูทานเอง ซึ่งเป็นเมนูที่เหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากๆ ทานแล้วให้ความสดชื่นเปรี้ยวซ่าแน่นอนค่ะ ก็คือเมนูชามะขามโซดา แล้วเรายังมีตัวช่วยดีๆ อีกด้วยนะคะ นี่ทุกคน นี่น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตรา 3A ภูเขาค่ะคือปกติแล้วอ่ะถ้าเราจะทำมะขามเปียกใช่ไหมเราจะต้องไปซื้อแบบนี้แล้วเอามาคั้นเองแล้วมือเราก็จะเปิดซึ่งมันให้ความไม่สะดวกแน่นอนนี่ อย่างแรกเราก็จะมาทำตัวชากันก่อนนะคะทุกคนเปิดเตาเลยแล้วเราก็รอให้น้ำร้อนนะคะน้ำ1 ลิตรนี่เราจะใช้ถุงชาประมาณ6 ซองนะคะ วนๆสักหน่อยแช่ไว้1 นาทีนะคะเหมือนที่เราบอกไปทีแรกนี่มาใส่ตัวน้ำเชื่อมกันค่ะน้ำเชื่อมที่เราใช้นะคะจะประมาณ1ถ้วยตวงเนาะ จะให้ความหวานที่พอดีส่วนใครที่ชอบหวานน้อยหวานมากก็สามารถเติมได้นะตามความชอบเลย นี่ค่ะแล้วก็พระเอกของเราในวันนี้นะคะน้ำมะขามเปียกตรา 3A ภูเขาค่ะนี่ก่อนใช้เราต้องเขย่าก่อนนะคะพอเขย่าปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเราจะเห็นเนื้อมะขามแบบนี้เลยเพราะว่าเขาใช้มะขามแท้ถ้าใช้ไม่หมดสามารถนำไปเก็บไว้ในตู้เย็นได้เนาะน้ำมะขามของเขานะคะก็คือจะหอมเปรี้ยวคั้นสดนะคะให้ความเข้มข้น แล้วเราจะมาตัดความหวานเปรี้ยวด้วยเกลือนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อที่ชาของเราจะได้ไม่โดดแหลมจนเกินไปนะคะทุกคนน้ำมะขามเปียกของเขานะคะก็คือ เปรี้ยวไม่ปลอมเข้มข้นทุกหยดคั้นสดทุกขวดนะคะนี่จะเห็นเลยว่าเป็น texture แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเอาไปทำเมนูอื่นๆไม่ว่าจะเป็นส้มตำแกงส้มหรือว่า ไข่ลูกเขยเมนูยอดฮิตที่ต้องใช้น้ำมะขามเปียกนะคะก็สามารถนำไปทำได้เลยจริงๆอันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบอิตาเลียนโซดานะคะแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นชาก็จะให้ความแบบว่าเปรี้ยวซ่าสดชื่นนะคะเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้แน่นอน นี่เราก็จะมาใส่โซดานะคะเพิ่มความซ่าสดชื่นค่ะทุกคน นี่ได้แล้ว ชามะขามโซดา เราจะมีเห็นเป็น layer เลยนะคะ ทุกคนดีมากหอมน้ำมะขามมากหอมชาแล้วก็ ให้ความแบบเปรี้ยวซ่าสดชื่นจริงๆอ่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตรา 3A ภูเขาเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven นะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 23 เมษายนเขามีโปรโมชั่นก็คือ1ขวด500 กรัมเนี่ยเขามาในราคาพิเศษเพียง51 บาทเท่านั้นนะคะจาก60 บาทนะคะทุกคนแล้วพิเศษไปมากกว่านั้นก็คือใครที่เป็นสมาชิก All Member นะคะรับ M Stamp เพิ่มอีก1 บาทโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่หน้าร้านแล้วก็ช่องทาง 7 Delivery ได้เลยค่ะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตรา 3A ภูเขานะคะ เปรี้ยวทุกหยดคั้นสดทุกขวด ใครที่อยากได้ก็ไปซื้อมาติดครัวไว้นะคะ รสชาติได้มาตรฐานทุกขวดแน่นอนค่ะ อร่อย confirm นี้ทุกคนดีมาก น้ำมะขามแท้ 100% ค่ะ